มิกกี้ตอบคำถามชาวเน็ตผ่าน ไอ จี สตอรี่ ท่ามกลางข่าวลือหย่าเจนี่ หลังมีกระแสข่าวออกมาหนัก ปมลือนางเอกเบอร์ใหญ่เซ็นใบหย่าเงียบ ปิดฉากชีวิตคู่ หก ปีเป็นที่เรียบร้อย และข่าวลือดังกล่าวถูกโยงไปถึงนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่ง เจนี่เทียนโพสุวรรณ แบบเต็มๆ เพราะระยะหลังในอินสตาแกรมไม่มีภาพคู่ของเธอกับสามี มิกกี้อันพาดแต่เจนี่ได้เคยตอบคำถามนี้ไว้หลายครั้งว่าเธออยากโฟกัสกับงานมากกว่า อยากให้แฟนคลับได้เห็นผลงานมากกว่า ท่ามกลางกระแสข่าวลือต่างๆ ทั้งเจนี่และมิกกี้ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ แต่ล่าสุดมิกกี้ได้เคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี Story เป็นการตอบคำถามชาวเน็ตเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพต่างๆ ที่เจ้าตัวขึ้นแท่นเป็นกูรูเรื่องนี้ไปแล้ว และมีแฟนๆเข้ามาสอบถามกันอย่างล้นหลามนอกจากนี้มิกกี้ยังได้แชร์โมเมนต์การทำอาหารเมนูสุขภาพให้แฟนคลับได้ชมกันอีกด้วย ส่วนเรื่องราวประเด็นข่าวลือปมหย่าปิดฉากชีวิตคู่ หก ปี เท็จจริงเป็นอย่างไรต้องรอฟังคำตอบจากทั้งคู่ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ